สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องของGCFA นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ขอแนะนำโปรแกรมของ โอเคมาสเตอร์จัดให้นะคะ ก็คือน้องจ๋อมเนาะพูดง่ายๆก็คือน้องจ๋อมนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาการสมัครไว้ตรงนี้นะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยน้องอะเขามีโปรแกรมฟรีให้นะคะ แต่ว่าก็คือลองไปดูเผื่อมีอะไรที่เราอยากจะที่ไม่ใช่ของเราที่เราอยากเรียนรู้มากกว่านี้พูดตรงๆ ก็คืออันเนี้ยคือน้องเขามีโปรแกรมฟรีของเขานะคะ ที่เขาเขียนคำว่าฟรีเนี่ยคือโปรแกรมฟรี แต่ในกรณีที่ตัวเนี้ยตัวนี้ก็คือน้องเขาจะมีวิธีการสอนของเขา ซึ่งพี่ยังไม่เข้าใจวิธีการนำเข้านะคะ ก็มีหลาย ๆ ตัวที่ฟรี อันดับแรกก็คือให้ไปสมัครตรงนี้ก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะคะ ก็จะมีโปรแกรมฟรีของเขาตรงเนี้ยเขาก็จะมีมาแจกหลากหลาย ตอนนี้ก็ 2 3 4 5 6 7 ตอนนี้ก็ 7 ไฟล์แล้วนะคะ อันเนี้ยก็คือคำนวณค่าเสื่อมนะคะ น้องเขาเพิ่งทำเนี่ยคำนวณค่าเสื่อมราคาปี 68 วางแบบนะคะไอ้ตัวเนี้ยนะคะคราวนี้ตัวที่เราวางที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวที่ทำสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนนะคะ แล้วก็ GCFA ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็คือน้องจ๋อมเขาผลิตไอ้ตัว รายแอดไตรมาสนะคะ ที่เราต้องรายงานกันหลังจากวันที่ 31 ธันวาเนี่ยนะคะ ไม่เกินวันที่ 20 ของเดือนมกราเป็นไตรมาสที่ 1 นะคะ วิธีการสมัครนะคะก็คืออันดับแรกให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ เราก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ ค้นหาโปรแกรมฟรีเนี่ยพี่พิมพ์คำว่าไตรมาสมันก็จะขึ้นมา แล้วก็มาพิมพ์ชื่อของเราเนี่ยค่ะ เราเป็นชื่อหน่วยงานอะไรนะคะ สถานใครเป็นคนดำเนินการ คือน้องเขาแค่อยากรู้แค่นั้นแหละ ว่าใครเป็นคนเข้าใช้งานของเขาบ้างนะคะเผื่อกับว่าเขาจะได้เอาไปวิเคราะห์ได้ว่า ใครบ้างที่เข้าทำงานใช้งานอะไรความต้องการอะไรนะคะ จากนั้นเมื่อเราเข้าเสร็จเนี่ยเราก็คลิกที่สมัครนะคะ เบอร์โทรให้เบอร์โทรน้องไป ID Line นะคะ ส่งใบสมัครเสร็จ เมื่อเราสมัครเสร็จเนี่ยมันก็จะทำการเข้าใช้งาน พอเข้าใช้งานเนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เข้ามาใช้ก็พอสมัครเสร็จอะมันก็จะขึ้นให้เราสามารถเข้าได้เลยนะคะ คราวนี้หลายคนที่บอกว่าทำไมพิมพ์แล้วมันไม่ได้ทำไมขึ้นตรวจสอบแบบนี้ ตรวจสอบสิทธิ์แบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราพิมพ์ไม่ตรงไงคะ ชื่อไม่ตรง เราสมัครเป็นชื่ออะไรไว้ เทศบาลอะไรไว้ก็ต้องไปตามนั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของรายงานไตรมาส อันเนี้ยน้องกำลังจะเขียนสำหรับคนที่เป็นหน่วยรับงบประมาณตรงอีกอันนึงนะคะกำลังคุยกับน้องอยู่ คราวนี้ก็เลยให้เวลาน้องพักผ่อนก่อน เราก็แค่เอาตัวนี้มาแล้วก็ไปเอา template นะคะ template ของเราเนี่ยก็ไปที่งบทดลองนะคะนำเข้า แล้วก็ไปเลือกไตรมาสเรามา X ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเลือกไตรมาสที่1ปี69แล้วก็ดาวน์โหลด template ออกมา พอดาวน์โหลด template ออกมาก็แน่นอนค่ะ แก้เหมือนเดิม พี่ขอไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดเวลา10นาที เพราะว่าพี่ใช้โปรแกรมอัดโปรแกรมฟรีอยู่เนาะ โปรแกรมอัด ตัวเนี้ยนะคะ โปรแกรมอัดฟรีตัวเนี้ยไปผ่านไป3นาทีแล้ว นะคะ เพราะว่าเราสอนฟรีเนาะเราก็ต้อง save ต้นทุนของเรา พอเราได้ template ออกมานะคะ คราวนี้เราก็มาที่รายการตรงนี้ เราก็มาเข้าระบบ LINE@ ของเราค่ะ เข้าระบบ LINE@ ของเราเพื่อไปเอารายงานไตรมาสนะคะ รายงานไตรมาสเข้าตรงไหน หลายคนยังไม่รู้นะคะ ก็คือเดี๋ยวนะ ก็มาที่ระบบ บัญชีนะคะ รายงานประจำเดือนนะคะ เลือกมาที่งบทดลอง แล้วก็จะมางบทดลองตัวนี้ค่ะ เป็นงบทดลองไตรมาส มันก็จะขึ้นไตรมาส1ไตรมาส2เราก็ไป เห็นไหมคะ มันก็จะมีของเราอยู่ ตัวนี้แต่เพียงแต่ว่า template ของเขากับของเรามันเข้ากันไม่ได้ แค่นั้นเองนะคะ เราก็คลิก Export Excel ออกมานะคะ มันจะ เป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็ไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ของพี่เนี่ยมันอยู่ในดาวน์โหลดนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเมื่อคืนพี่ทดลองทำแล้ว จากนั้นเราก็มาตรงไฟล์ของน้องจอม นะคะ ที่เราไปเอามาแล้วนะ อยู่ตรงนี้ เราก็เลือกคลิกไฟล์ ไปเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวที่เราดาวน์โหลดมาล่าสุดเนี่ย ที่ดาวน์โหลดมาล่าสุด มันก็จะบอกว่าสิ่งที่ต้องปรับบัญชีที่เขาให้ปรับเป็นกรมบัญชีกลางนะคะ ก็ตัวนี้ จากนั้นก็คลิกยืนยันเปลี่ยนรหัส แค่นี้ค่ะ ง่ายไหม เราก็ Export ออกมาเป็น Excel Export ออกมาเป็น Excel เปิดการใช้งาน แล้วก็อันดับแรกก็คือต้องมาดู template ของเรา เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมการวาง template ของเรา ก็ต้องมาดูว่า template ของเราอ่ะมันมีมากพอไหม นะคะ ก็เข้าไปดู template เราดาวน์โหลดออกมาแล้วเนาะ ดาวน์โหลด template ออกมาก็มาแทรกอะค่ะ แทรกจนถึงคำว่า ให้มันเลยคำว่ารวม แทรกออกไป คลิกขวาแทรก คลิกขวาแทรก นะคะ จากนั้นเราก็ไปเอาไฟล์ของน้องจ๋อม ที่เรา format ออกมาแล้วนะคะ เอาตั้งแต่บรรทัดที่2เนี่ยลงมานะคะ Copy ขึ้นไปคำว่ารวมไม่ต้องเอามานะคะ เราก็มาวาง คลิกขวาวางแบบ1 2 3 วางให้มันเกินนะคะ เนี่ย อันนี้คือความว้าวของน้องที่น้องทำให้ จากนั้นเราก็ไปลบออกมา ลบออก แล้วก็ทำไฮไลท์ ทำไฮไลท์ พี่ถนัดทำขึ้นจากข้างล่างขึ้นไป ไปจนถึงช่องนี้ค่ะ แล้วก็ Auto Sum เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วสำหรับการที่จะนำไปวาง เห็นไหมคะ อันเนี้ย เสร็จปุ๊บเราก็เซฟไฟล์ บันทึกแฟ้มเป็นนะคะ เราจะไปวางตรงไหนอ่ะ สมมติพี่จะวางตรงนี้ ไปวางที่เดสก์ท็อป มาวางตรง เดี๋ยวพี่วางตรง สมมติพี่ไปวางตรงสะดาว เราก็ไปดูที่วางนะคะ ตัด template ออกเหมือนเดิมนะคะ ตัดคอมมาตัวนี้ออก แล้วก็บันทึก แค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็กลับมาที่ template กลับมาที่ template เราก็มาดูว่าไตรมาสที่1นะ เรียกไฟล์ แล้วก็ไปดูว่าเมื่อกี้เราวางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปวางชื่อเรา เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาว่าอัปโหลด พร้อมอัปโหลด เราก็คลิกอัปโหลด เห็นไหมคะ อันนี้คือน้องเขาแปลงไว้ให้หมดแล้วนะ เนี่ยค่ะ มีหน้าที่แค่ เสร็จปุ๊บก็ตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลเนี่ย เขาก็ตรวจสอบข้อมูลปุ๊บ เราก็มาดู มันก็จะขึ้นข้อมูลถูกต้องทั้งหมด แล้วก็เราก็บันทึกข้อมูล จากนั้นผู้อนุมัติก็มาอนุมัติเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหมคะ เนี่ย แค่เนี้ยง่ายๆ สไตล์น้องจ๋อม ฝากติดตามน้องจ๋อม โอเคมาสเตอร์จัดให้นะคะ น้องจ๋อมก็คือ คนนี้ โอเคมาสเตอร์จัดให้ คนนี้ค่ะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ เข้าไปลิงก์ไปสมัครกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องผู้ผลิตนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ